สวัสดีครับ อีกหนึ่งการฝึกซึ่งอยากให้ไปลองพิจารณาฝึกดูนะครับ เป็นการสรุปเฉลยรอบที่ 6 ก็ เป็นแบบ ง่ายๆ คือเราปักหลักฝึกที่จะให้มันดี ตัวที่ 1 ก็คือเราดีรู้สึกดี กับงานตรงหน้าไปเลยกับตัวเลือกตรงหน้าที่เราเลือก อีกตัวหนึ่งตัวที่ 2 ก็คือเราดี รู้สึกดีกับเกม กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ กับสิ่งที่เราต้องทำอยู่ มันเหมือนกับเรามีงานทำเราก็ต้องตั้งใจดีกับงานที่เราทำรวมถึงสิ่งที่เราคิดไว้ดีแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้สึกดีกับมัน ต้องดีกับมันทำให้ดีด้วยนะครับ สิ่งที่เราคิดไว้ดีแล้ว โอกาสที่เราได้เลือกแล้ว ตัวที่ 3 ก็คือการที่เราไม่ว่าครับ ไม่ไปว่าใครไม่ไปถือสา ระวังการคิดพูดทำของตนเอง จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยหากพิจารณาให้ดีมันคือการที่เราเนี่ย โฟกัสอยู่ที่ตัวเอง อยู่ที่แผนการอยู่ที่งานของตนเอง อย่างตัวผมก็ยอมรับครับว่าผม วาง แนวคิดอะไรทั้งหมดไว้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลาเนี่ย เมื่อมีโอกาสเข้ามาเราก็มองว่านี่คือโอกาสอันดี มันจะทำให้เรามีการทุ่มเท คล้ายๆนะครับ ไม่เท่านะครับ ไม่อาจเทียบเท่ากับคนที่อพยพที่มาเนี่ย ต้องลุยเต็มที่ต้องทำงานเต็มที่เพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยอาจจะ ไม่ขนาดนั้น แต่ทั้งหมดเนี่ย ผมพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ อยากให้พวกเราลองเอาไปขยายความต่อ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะเริ่มตรงนี้ คือคนเราเนี่ย เวลา ตัวผมเองนะ เวลาชีวิตก็จะมีเวลาพักผ่อนบ้าง มีเวลาสนุกสนานบ้าง แต่การที่เราแทรก 3 ข้อนี้เนี่ย เข้ามาในห้วงเวลาของชีวิตเราที่เราจะเอาจริง เอาจริงสักห้วงเวลาหนึ่งเนี่ย คนที่ลองเอาจริงแบบนี้ทั้ง 3 ข้อเนี่ย ก็จะรู้ดีได้เอง อย่างเช่นในเรื่องของการระมัดระวังการคิดการที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยการที่เราจะทำอะไร ลงไปเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ได้ระมัดระวังตลอด แต่เราก็รู้ตัวทุกครั้งว่าที่เราพลาดเนี่ยเพราะเราเองไม่ได้ระมัดระวัง